หลักการที่ สามสิบสาม จะสอดคล้องกับ บทเรียน การเผชิญหน้าตนเองนะครับ การจัดการกับตนเองตอนที่หนึ่งนะครับ บทที่เก้า สำหรับหลักการที่ สามสิบสาม มุมมองของพระเจ้า ไม่มีมนุษย์คนใดเกลียดชังตนเอง แต่ค่อนข้างจะ เน้นหนักไปในทาง รัก การดูแลและทนุถนอมตัวเองมากกว่า ครับ ใน พระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สามสิบเก้า ข้อที่สองก็เหมือนกันคือ จงรัก เพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ห้า ข้อที่ ยี่สิบเก้า เพราะว่าไม่มีผู้ใดเกลียดชังเนื้อหนังของตน มีแต่เลี้ยงดูและทนุถนอมเหมือนพระคริสต์ทรงกระทำแก่คริสตจักร ปัญหาของมนุษย์ คือการที่เขาให้ความสนใจต่อตนเองมากจนเกินไป ในลูกาบทที่ เก้า ข้อที่ ยี่สิบสี่ เพราะว่าผู้ใดใคร่จะเอาชีวิตรอด ผู้นั้นจะเสียชีวิต แต่ผู้ใด จะเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เรา ผู้นั้น จะได้ชีวิตรอด ในพระธรรมสอง ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สอง ข้อที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ข้าพเจ้าหวังใจในพระเยซูเจ้าว่า ในไม่ช้าข้าพเจ้าจะให้ทิโมธีไปหาพวกท่าน เพื่อข้าพเจ้าจะได้รับการชูใจ เมื่อได้รับข่าวของท่าน ข้าพเจ้า ไม่มีผู้ใดที่มีน้ำใจเหมือนทิโมธี เป็นคนเอาใจใส่ในความทุกข์สุขของท่านอย่างแท้จริง เพราะว่าคนอื่นๆย่อมแสวงหาผลประโยชน์ของตน ไม่ได้แสวงหา ประโยชน์ของพระเยซูคริสต์ สองทิโมธีบทที่สามข้อหนึ่งถึงห้า แต่จงเข้าใจในข้อนี้คือว่าในสมัยจะสิ้นยุคนั้น จะเกิดเหตุการณ์กลียุค เพราะว่ามนุษย์จะเห็นแก่ตัว เห็นแก่เงิน เย่อหยิ่ง ยโสชอบด่าว่าไม่เชื่อฟังบิดามารดา อกตัญญู ไร้ศีลธรรม ไร้ มนุษยธรรม ไม่ให้อภัยกัน ใส่ร้ายกัน ไม่ยับยั้งชั่งใจ ดุร้าย เกลียดชังความดี ทรยศ มุทะลุ หัวสูง รักความสนุกสนานกว่ารักพระเจ้า ถือศาสนาแต่เปลือกนอก ส่วนแก่นแท้ของศาสนาเขาไม่ยอมรับ คนเช่นนั้นท่านอย่าคบ หลักการที่ สาม สิบสี่ นะครับเป็นการต่อเนื่องใน ลักษณะ มุมมองนะครับ มุมมองของตนที่เหมาะสม นั้น มาจากการที่คุณได้มีความเข้าใจว่าคุณอยู่ในพระคริสต์แล้ว มุมมองของตนที่เหมาะสมนั้นมาจากการที่คุณมีความเข้าใจว่าคุณอยู่ในพระคริสต์ โรมบทที่แปดข้อ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด เพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำผู้ใด ผู้นั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้า เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสามถึงสิบสี่ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเราผู้ทรงประทาน พระพร ฝ่ายวิญญาณแก่เรานานาประการในสวรรคสถานโดยพระคริสต์ ในพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์ได้ทรงเลือกเราไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มสร้างโลก เพื่อเราจะบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ โคโลสีบทที่สองข้อเก้าถึงสิบเอ็ดเพราะว่าในพระองค์นั้นสภาพของพระเจ้าดำรงอยู่อย่างบริบูรณ์ หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อเก้าถึงสิบ แต่ท่านทั้งหลายเป็นชนชาติที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้ให้เป็นพวก ปุโรหิตหลวงเป็นประชากร เป็นประชาชาติบริสุทธิ์เป็นชนชาติของพระเจ้าโดยเฉพาะ เพื่อให้ท่านทั้งหลายประกาศพระบารมีของพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกท่านทั้งหลายให้ออกจากความมืด เข้าไปสู่ความสว่างอันอัศจรรย์ของพระองค์ ในฐานะ บุตรของพระเจ้า คุณมีหลักประกันว่าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์จะไม่ให้คุณออกจากพระคุณ และพระเมตตาของพระองค์ที่มีต่อชีวิตคุณอย่างแน่นอน ซึ่งเป็นผลจากความกระตือรือร้นในชีวิตของคุณ ฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อหกข้าพเจ้าแน่ใจว่าพระองค์ได้ทรง ตั้งต้นการดีไว้ในพวกท่านแล้ว จะทรงกระทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ และเช่นกันฟิลิปปีบทที่สองข้อสิบสาม ก็เช่นกันให้พี่น้องสามารถไปศึกษาเป็นส่วนตัวได้ครับแล้วก็หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อเก้าถึงสิบ แต่ท่านทั้งหลายเป็นชนชาติที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้เป็นพวกปุโรหิตหลวงเป็นประชาชาติที่บริสุทธิ์ เป็นชนชาติของพระเจ้าโดยเฉพาะเพื่อให้ท่านทั้งหลายประกาศพระบารมีของพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกท่านทั้งหลายให้ออกมาจากความมืด เข้าไปสู่ความสว่าง อันมหัศจรรย์ของพระองค์ และในสองเปโตรบทที่หนึ่งข้อสามถึงสี่ดังนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงทรงทราบว่าจะช่วยคนชอบธรรมให้รอดพ้นจากการทดลองได้อย่างไร และทรงทราบ วิธีกักกันคนชั่วไว้ ให้รับโทษเมื่อถึงวันพิพากษา โดยเฉพาะคนเหล่านั้นที่ปล่อยตัวหลงระเริงตามกิเลสตัณหา และ หมิ่นประมาทอำนาจของผู้ใหญ่ ลำดับต่อไป แม้ว่าธรรมชาติของคุณจะบกพร่องไม่สมบูรณ์ก็ตามแม้ว่าโดยธรรมชาติของคุณจะมีความบกพร่องและไม่สมบูรณ์ก็ตาม ในพระธรรมสุภาษิตบทที่หกสิบสองข้อที่เก้า คนฐานะต่ำก็เป็นเพียงแต่ลมหายใจ คนฐานะสูงก็อนิจจัง เมื่อช่างดูเขาก็ลอยขึ้นเขารวมด้วยกันแล้วยังเบากว่าลมหายใจ อิสยาห์บทที่ หกสิบสี่ข้อหก ข้าพระองค์ทุกคนได้กลายเป็นคนที่ไม่สะอาด และกระทำอัน ชอบธรรมของข้าพระองค์ทั้งหลาย และการกระทำอันชอบธรรมของข้าพระองค์ทั้งสิ้น เหมือนเสื้อผ้าที่สกปรก เหมือนเสื้อผ้าที่สกปรก ยอห์นบทที่สิบห้าข้อสี่ถึงห้า จงเข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในท่าน แขนงจะออกผลเองไม่ได้นอกจากจะเข้าสนิทอยู่ในเรา ฉะนั้น เราเป็นเถาองุ่นท่านทั้งหลายเป็นแขนง ผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในเขา ผู้นั้นจะเกิดผลมากเพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย สองโครินธ์บทที่สามข้อห้า ไม่ใช่เราจะคิดถือว่าสิ่ง หนึ่ง สิ่งใดเกิดจากความสามารถของเราเอง แต่ว่าความสามารถของเรามาจากพระเจ้า ขณะที่คุณตกต่ำโดยสิ้นเชิงอยู่นั้นแต่คุณสามารถ ที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าอย่างเข้มแข็งได้ พระเจ้าทรงเลือกคุณให้เป็นพยานถึงฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ต่อผู้คนในโลกนี้ นะครับในหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายจงพิจารณาดูพวกท่านที่พระเจ้าได้ทรงเรียกมานั้นเป็นพวก ไหน มีน้อยคนที่โลกนิยมว่ามีปัญญา มีน้อยคนที่มีอำนาจมีน้อยคนที่มีตระกูลสูง แต่พระเจ้าได้ทรงเลือกคนที่โลกถือว่าโง่เขลา เพื่อทำให้คนมีปัญญาอับอาย และได้ทรงเลือกคนที่โลกถือว่าอ่อนแอ เพื่อทำให้คนเข้มแข็งอับอายครับ ลำดับต่อไป พระองค์มีจุดประสงค์ให้คุณดำเนินชีวิตตามพระลักษณะของพระคริสต์ พระองค์มีจุดประสงค์ให้คุณดำเนินชีวิตตามพระลักษณะของพระเยซูคริสต์ในมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สิบหก ท่านทั้งหลายก็เหมือนกับตะเกียงที่ส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาเห็นความดีที่ท่านทำเขาจะสรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงอยู่ในสวรรค์ ในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ นะครับแล้วก็หนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่ง ข้อที่ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายจงพิจารณาดูว่าพวกท่านที่พระเจ้าได้ทรงเรียกมานั้น เป็นคนพวกไหน มีน้อยคนที่โลกนิยมว่ามีปัญญา มีน้อยคนที่มีอำนาจมีน้อยคนที่เป็นคนที่มีตระกูลสูงนะครับ และในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดเก่าๆก็ ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ครับ เอเฟซัสบทที่สองข้อที่สิบเพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดี ซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เรา กระทำ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ